One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะ ราศีธนูวันนี้จิ๊บนะจ๊ะจะดูดวงความรักให้กับราศีธนูทั้งคนที่เป็นโสดและคนที่มีคู่แล้วนะคะ มาดูกันว่าความรักประจำเดือนธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นอย่างไรบ้างเหมือนเดิมนะคะ อย่าเพิ่งเอาไปตัดสินใจอะไร จนกว่าจะได้ดูดวงส่วนตัวนะคะ จิ๊บได้เปิดไพ่อธิษฐานไว้เรียบร้อยแล้ว จะได้ไม่ต้องเสียเวลาดูจิ๊บเปิดไพ่ ถ้าใครสนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ จิ๊บขึ้นไลน์ไว้ให้ตรงนี้ไลน์จิ๊บนะจ๊ะสี่สิบห้านะคะ ทักเข้ามานัดหมายเวลาดูดวงกันได้นะคะอ่ะมาราศีธนูที่เป็นโสดก่อนเลย แล้วค่อยดูดวงให้กับคนที่มีคู่แล้วในคลิปนี้คลิปเดียวจบเลยนะคะอ่ะมาราศีธนูที่เป็นโสดแบบมีคนคุยมาดูกันว่าความสัมพันธ์กับคนคุยของคุณในเดือนธันวาคมเป็นอย่างไรบ้างไพ่บอกแบบนี้ค่ะว่าความสัมพันธ์ของคุณนะจริงๆแล้วคุยกันมาเนี่ยคุยกันหลายอย่างคุยกันเรื่องของความรักที่ค่อนข้างจะมั่นคงวางแผนนู่นนี่นั่นนนเกี่ยวกับความมั่นคงเกี่ยวกับความรักแต่สถานะยังไม่ใช่แฟนนะคุยกันไปเรื่อยๆแต่พูดถึงความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างมั่นคงแล้วก็พูดถึงอนาคตกันค่อนข้างเยอะ แต่อยู่ๆค่ะเป็นลักษณะของการคุยแบบโซเชียลด้วยนะแต่อยู่ๆค่ะมีเรื่องพูดจาไม่ถูกหูค่ะมีเรื่องพูดจาจิกกัดกันพูดจาถักถางพูดจาหยาบคายพูดจาไม่ดีใส่กันแบบรุนแรงมากเป็นคำพูดที่เหมือนกับว่ามันอาจจะ บางครั้งอาจจะหยาบคายบางครั้งอาจจะไม่ได้หยาบคายแต่รุนแรงมากมันเหมือนกับคำพูดที่เจ็บแสบนะคะมันทำให้เกิดการโมโหขึ้นแล้วก็พักความสัมพันธ์ไปเฉยเลยปัญหาเกิดจากคำพูดค่ะปัญหาเกิดจากคำพูดที่ไม่ดีต่อกันนะคะราศีธนูมีโอกาสที่จะพักความสัมพันธ์กับคนที่คุยอยู่เพราะคำพูดนะคะสำหรับคนที่มีคนคุยอะ งั้นมาดูกันต่อว่าแล้วราศีธนูเนี่ยที่เป็นโสดสนิทบ้างล่ะคนโสดสนิทเนี่ยความรักเป็นอย่างไรบ้างในเดือนธันวาคมนะคะไพ่บอกแบบนี้สำหรับคนที่โสดสนิทไพ่บอกว่าคุณอาจจะเจอใครบางคนทางโซเชียลหรือเจอแบบปุบปับกระทันหันแล้วคุยกันเพิ่งเริ่มทำความเข้าใจเพิ่งเริ่มทำความรู้จักกันจริงๆแต่คุณกับเขาต่างฝ่ายต่างเหมือนกับถูกชะตาต้องตาต้องใจกันดังพรหมลิขิตเพราะว่าไพ่ใบนี้มันแปลว่าถูกตาต้องใจใช่หมดทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าเขาหรือเธอจะเป็นอย่างไรแม้ตัวคุณเองก็ด้วยถูกใจเขาหรือเธอคนนั้นไปหมดซะทุกอย่างแล้วแถมเจอกันอย่างบังเอิญและกระทันหันสามใบนี้คือดีมากเหมือนเราจะได้เจอความรักที่ดีแต่ว่ามันมีเรื่องของ มันมีเรื่อง The Devil อยู่ที่ตัวตนด้วยถือว่าดีไหมในลักษณะของคนโสดที่เป็นโสดสนิทแล้วมี The Devil แล้วกำลังพบเจอใครบางคนเนี่ยถือว่าดีแปลว่าเขาโหยหาเราเราโหยหาเขาเขาอยากจะใกล้ชิดเราเขาอยากจะ พัฒนาความสัมพันธ์ทางกายกับเราอย่างรวดเร็ว <laughs> อะไรประมาณเนี้ยเออเข้าใจไหมเออแปลว่าเขาโหยหาเรามากเขามีฟีโรโมนเนี่ยเขาสนใจในตัวเรามากเขาต้องการที่จะใกล้ชิดเราเขาเขินมากเขาคลั่งไคล้เรามากเรียกได้ว่าอย่างนั้นเถอะแต่ว่าสถานะเรายังต่างฝ่ายต่างให้อิสระต่อกันงั้นก็เป็นอันว่าไพ่บอกว่า คุณนะราศีธนูมีโอกาสที่จะเจอใครบางคนอย่างรวดเร็วกระทันหัน แล้วก็ปรับความเข้าใจกันและถูกใจกันหมดทุกอย่างทุกสิ่งและอาจจะไปถึงขั้นเกินเลยได้นะคะ <laughs> ในขณะที่ความสัมพันธ์และสถานะยังไม่ เป็นแฟนเออแต่ความคลั่งไคล้มันเกินไปแล้วอะไรประมาณนี้นะคะเอามาดูกันต่อว่าแล้วเขาคนนั้นหรือเธอคนนั้นที่เข้ามาเนี่ยในช่วงเดือนธันวาคมของราศีธนูเนี่ยมักจะมีลักษณะเป็นอย่างไรหรือราศีธนูอยากจะเข้าไปสานความสัมพันธ์กับเขาเนี่ยมีลักษณะเป็นอย่างไรบ้างไพ่บอกแบบนี้อาจจะเป็นคนที่เกิดในราศีเมถุนค่ะ หรือถ้าไม่ใช่ราศีเมถุนเขาหรือเธอคนนั้นอาจจะเป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึกหัวใจเต้นทำให้คุณรู้สึกถึง puppy love หรือเป็นความรักที่เพิ่งเริ่มต้นเหมือนดอกไม้แรกแย้มและทำให้หัวใจพองโตมีความรักยิ้มได้แต่ยังไม่ได้ถึงขนาดมั่นคงนี่คือคนที่เข้ามาเป็นลักษณะนั้นเลยนะเป็น the lover เป็นความรักที่แบบกำลังยิ้มกำลังมีความสุข คุยอะไรไม่ว่ามองอะไรไปในทิศทางเดียวกันหมดเหมือนกับทัศนคติทุกอย่างในการคุยกันการมองโลกมันเข้ากันไปได้ทุกสิ่งทุกอย่างจริงๆเขาหรือเธอคนนั้นชอบมาอ่อยชอบโปรยเสน่ห์ชอบทำให้คุณหลงไหลชอบหว่านเสน่ห์ใส่คุณแต่อยู่ๆบางครั้งก็ชวนทะเลาะเล็กๆน้อยๆตลอดเวลาและที่สำคัญ เขาหรือเธอคนนั้นทำให้รู้เลยว่าเรื่องทางเพศของเขาหรือเธอคนนั้นเนี่ยค่อนข้างสำคัญกับเขาหรือเธอคนนั้นมากหรือมีความแสดงออกทางด้านความต้องการทางเพศค่อนข้างสูงนั่นเองนะคะอ่ะประมาณนี้ลักษณะของเขาหรือเธอคนนั้นนะงั้นมาดูกันต่อนะคะว่าไพ่จะแนะนำราศีธนูที่เป็นโสดในเดือนธันวาคมว่าอย่างไรบ้างไพ่บอกแบบนี้ค่ะสำหรับราศีธนูที่เป็นโสดไพ่บอกว่าคุณโสดจริงๆแหละคุณอยู่คนเดียวไพ่การอยู่คนเดียวคลุมเรื่องราวนี้ไว้ทั้งหมดการอยู่คนเดียวของคุณเนี่ยนะแล้วคุณก็มีความสุขมากกับความโสดแต่คุณก็มีความสุขเหมือนกันที่มี The Lover หรือความรักที่ทำให้คุณยิ้มได้นะเข้ามาแต่ว่าให้ระวังนะมันจะมีช่วงจังหวะที่ทะเลาะกันมากๆสิ่งที่คุณควรทำก็คือการบอกให้เขาหรือเธอคนนั้นรับรู้ว่าคุณยังต้องการความรักครั้งนี้คือคุณต้องสู้เพื่อความรักถ้าคุณไม่อยากโสดนั่นเองค่ะสำหรับราศีธนูที่เป็นโสดประจำเดือนธันวาคมค่ะ สำหรับราศีธนูที่มีคู่แล้วนะคะ มาดูกันว่าความรักเป็นอย่างไรบ้างในเดือนธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ว่าความรักราศีธนูที่มีคู่แล้วเป็นอย่างไร มาดูในส่วนของความสัมพันธ์กันก่อนเลยค่ะ ความสัมพันธ์ของราศีธนูกับคนรักในเดือนธันวาคมนะคะ ไพ่บอกแบบนี้ค่ะว่าความสัมพันธ์ของคุณสองคนเนี่ยคือจริงๆแล้วเดือนนี้ดีมากเลยนะ ได้ไพ่สี่ไม้เท้า สี่ไม้เท้ามันมีประตูวิวาห์เข้าไป กำลังจะเดินเข้าประตูวิวาห์ ผู้หญิงผู้ชายเนี่ยเขากำลังจะเดินเข้าประตูวิวาห์กัน มันแปลว่าความรักของคุณมันไปได้เรื่อยๆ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 ประมาณเนี้ย มันเป็นการคุยกันคบกันแบบเรื่อยๆเลยนะ แล้วแถมมี The Devil อยู่ในบทสรุป The Devil ในบทสรุปแล้วมีสี่ไม้เท้าเนี่ย The Devil เนี่ยเวลาจะดูว่าดีหรือไม่ดีต้องดูไพ่แวดล้อมด้วยนะ The Devil อยู่ในบทสรุปแบบนี้ดี ดีเพราะว่ามีความคลั่งไคล้หลงไหล มีความต้องการและก็โหยหากันสูง ไม่ว่าจะอยู่กันมากี่ปีหรือคบกันมากี่ปีก็ตาม The Devil ยังขึ้นอยู่แล้วไพ่แวดล้อมดี แปลว่ามีความคลั่งไคล้อยากอยู่ใกล้ชิดหรือว่าหึงหวงหรือหวงหรือรักหรือชอบนั่นแหละ เออ ถือว่าดีสำหรับราศีธนูนะคะ แถมไพ่ในตัวตนนี้ยังเป็นไพ่สิบถ้วย ที่แปลว่าความอบอุ่นในครอบครัว เพราะฉะนั้นเนี่ยราศีธนูคะในเดือนธันวาคม ความอบอุ่นในครอบครัวจะมากขึ้น ความสุข ความโหยหาซึ่งกันและกันมันจะมากขึ้น อยู่กันแบบเพื่อนคุยกันแบบเพื่อน และที่สำคัญมีโอกาสได้ไปปาร์ตี้สังสรรค์ไปไหนมาไหนด้วยกันเยอะขึ้น ต่างฝ่ายต่างยินยอมและให้ความร่วมมือซึ่งกันและกันเยอะขึ้น เห็นอกเห็นใจกันค่อนข้างเยอะขึ้นนะคะ มีแต่เรื่องดีๆนะคะสำหรับราศีธนูค่อนข้างจะเป็นเขาเรียกว่าถ้าเรื่องความรักดูเหมือนจะกลางๆ แต่เรื่องของความรู้สึกอะทั้งอบอุ่น ทั้งยังโหยหาและรักกัน และยังเป็นเพื่อนกันไปเรื่อยๆได้อีกด้วยนะคะ ถือว่าดีสำหรับราศีธนูที่มีคู่แล้วนะคะ ในเดือนธันวาคม มาดูในส่วนของความรู้สึกกันบ้างว่าความรู้สึกของคู่ของราศีธนูเนี่ยคิดอย่างไรรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับความรักในเดือนธันวาคม ไพ่บอกแบบนี้ค่ะว่า คู่ของราศีธนูคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างดีไปหมดเลยนะ ราศีธนูคือคนที่ใช่ที่สุดคือผู้หญิงคนเดียวในใจคือให้เป็นราชินีเลย ถ้าหากว่า คุณคือผู้ชายในราศีธนูแปลว่าเขาก็ยอมคุณทุกอย่างเหมือนกันนะคะ คุณคือที่หนึ่งของเขาคือไม่มีอะไรที่จะเปลี่ยนแปลงได้ คือผู้หญิงคนนี้ผู้ชายคนนี้คือคนรักของฉันอย่างแน่นอน และแถมไม่ว่าจะทำอะไรคิดอะไรดูไปทางเดียวกันหมด รู้สึกว่ามันใช่ที่สุดไพ่หนึ่งเหรียญยังคุมไว้อีกสามใบนี่คือดีมาก ดีแบบมากๆในเรื่องของความรัก แต่มันอยู่ในความรู้สึกของคู่ของคุณ งั้นราศีธนูคะรู้ไว้เลยนะ ว่าคู่ของคุณรักคุณมากๆ และที่สำคัญค่ะไพ่ใบนี้คือผู้หญิงหนึ่งเดียวในดวงใจ ผู้ชายคนเดียวในดวงใจ ไม่ว่าจะทำอะไรก็รู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเข้ากันไปได้หมด รู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้หรือผู้ชายคนนี้มีคุณค่ามากๆ เป็นคนที่เพียบพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างจะไม่ยอมเสียคนคนนี้ไป อารมณ์ประมาณนี้เลยนะคะ แต่ว่า ความรู้สึกของเขาลึกๆในใจเขารู้สึกลังเลเพราะว่าเขาหรือเธอคนนั้นจะต้องอยู่คนเดียวบ่อยๆหรือใช้ชีวิตคนเดียวอีก part หนึ่งอะบ่อยๆหรืออยู่กับตัวเองเพิ่มมากขึ้นในช่วงนี้ก็เลยแอบรู้สึกลังเลลังเลในที่นี้คือมีนิดๆนะแค่กลัวแค่นั้นเองนะคะะมาดูในส่วนของความรู้สึกของราศีธนูกันบ้างว่าคิดอย่างไรรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับความรักในช่วงเดือนธันวาคมไพ่บอกแบบนี้ตรงกันข้ามกันบอกเลยราศีธนูคิดอีกแบบ ราศีธนูค่ะในช่วงเดือนธันวายึดถือคำพูดเป็นสำคัญคำพูดรู้สึกว่าคนรักพูดจาไม่ดีพูดจาเหน็บแนมพูดจาใช้คำรุนแรงคำพูดไม่ให้เกียรติกันหรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับคำพูดอะนะรู้สึกว่าอีกฝ่ายหนึ่งดูถูกเราแล้วก็รู้สึกว่าความคิดเห็นทำไมมันไม่ตรงกันเลยรู้สึกว่าขัดแย้งความคิดเห็นทุกสิ่งทุกอย่างราศีธนูบางครั้งรู้สึกอยากจะพักความสัมพันธ์เพราะรู้สึกเหมือนคนรักทำร้ายจิตใจเราเหลือเกินแต่ราศีธนูพยายามคิดด้วยเหตุด้วยผลต่างๆนะคะจึงไม่ได้บอกเลิกหรือทำอะไรที่ไม่ดีออกไปอาจจะกลายเป็นทำดีมากๆจนอีกฝ่ายรู้สึกสบายใจก็ได้แต่ในใจของราศีธนูเนี่ยวุ่นวายไปหมดเลยนะในเดือนธันวาคมนี่คือความรู้สึกเกี่ยวกับความรักของราศีธนูอ่ะมาดูกันต่อว่าแล้วไพ่อ่ะจะแนะนำราศีธนูที่มีคู่แล้วว่าอย่างไรบ้างในเดือนธันวาคมไพ่แนะนำแบบนี้นะคะไพ่บอกนะคะไพ่บอกว่า ราศีธนูคะจริงๆแล้วเนี่ยคือความรักที่ดีที่สุดของคุณความรักของคุณถ้าคุณหันกลับมามองดีๆคุณจะรู้ว่ามันมีความหวานเต็มไปหมดในเรื่องของความรักของคุณนี่คือไพ่คู่รักที่ดีที่สุดอยู่ในตัวตนและราศีธนู แล้วก็เรื่องของคำพูดมีบ้างคำพูดบางคำทำให้เกิดปัญหาคำพูดเหล่านั้นอาจจะออกมาโดยที่ไม่ได้ตั้งใจด้วยซ้ำแต่มันทำร้ายจิตใจทำให้เกิดปัญหาเวลาพูดเล่นกันเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวสองที่เป็นคู่ของราศีธนูก็เข้ามาดูเนี่ยก็รู้ไว้ด้วยว่าในเดือนธันวาคมราศีธนูซีเรียสเรื่องคำพูดมากไม่รู้เป็นอะไรขึ้นมาเหมือนกันแบบเจ็บจี๊ดเจ็บเข้าไปที่ใจเขารู้สึกแบบนั้นจริงๆแล้วก็สิ่งที่มันเกิดปัญหาขึ้นอีกอย่างหนึ่งที่มันเป็นผลพวงเนี่ยนะที่คำพูดมีปัญหาหรือคำพูดเนี่ยเจ็บจี๊ดเข้าไปในใจมากๆเป็นเพราะจริงๆแล้วอ่ะไม่มีเวลาให้กันหรือราศีธนูเองอ่ะไม่มีเวลาหรือไม่รู้จะแบ่งเวลายังไงหรือเหนื่อยมากที่จะใช้เวลาต่างๆหรืออาจจะรู้สึกว่าอีกฝ่ายหนึ่งไม่มีเวลาให้กับเขาหรือเธอคนนั้นหรือต่างฝ่ายต่างไม่มีเวลาให้กันเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ไม่มีให้กันมันจึงเกิดปัญหาว่ารู้สึกเหมือนกับว่าความรักมันไม่ทั่วถึงมันเหมือนกับเป็นอิสระมากเกินไปโดยที่ไม่มีเวลาให้กันคำพูดบางคำเวลาหลุดออกปากมาราศีธนูก็เลยรู้สึกแย่ๆแล้วก็ซีเรียสเกี่ยวกับคำพูดนั่นเองนะคะอ่ะไพ่ก็ได้อธิบายไปแล้วว่าทำไมคำพูดถึงมีผลกับราศีธนูมากๆในเดือนธันวาคมนะคะก็มาดูคลิปนี้แล้วก็ขอให้ความรักยืนยาวแก้ไขกันได้กันแล้วกันขอบคุณมากๆสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ขอบคุณค่ะ